มึงบ่โทรมาเนาะ เพราะว่ามันตัวอยู่งานเนาะ โทรไปตัวสิรับติเนาะ ทักหาไปดู เฮ็ดหยังอยู่ เข้าไปสิ
โทรเลยบ่
ป๋าโป้บ่ได้เด้
ทักไปบ่ รับบ่ทักไปบ่ตอบเด้
นี่เขาบอกเอง ทักไปบ่ได้สิไปป๋าเอ้ยอย่าไปโทร
โอ้
เขิน
<laughs>
ช่องคุณช้างครับผม เขินปะ
เป็นเรื่องการเขินกัน อิหยัง ขออนุญาตเยี่ยมได้บ่ โอ้เรียนเขาคือสะอาดดีแล้ววะ
บ่แม่นสะอาดบ่มีหยัง ไปประธานอาบน้ำปะไปหาไปก่อนปะ เราจะไปนอนละโอ้ย
กูไปกินน้ำก็บ่กล้ากิน
เดี๋ยว เลยไปพาก่อน โอ้ยไอ้ยานนี่ไอ้ใช้ไพ่ดีมาก
อยู่ฝรั่งเก่าๆเนี่ยแซวกัน
โอ้คุณจ้างพี่สุนีครับผมไปห้องมา
โอ้รถขี่รถตามไป
มาทำไปก่อน
อันนี้เอา
มา
เนี่ย
มา
เอา
โอ้ย
แต่นะครับแต่อ่อนนั่นเลย
เอ้า ผมไลฟ์สดอยู่ครับผมไลฟ์สดอยู่ ไป โอ้โห ขาวจั๊วเลยวะ ว้าวเดี๋ยวมันซองแล้วมัน ไปส่องดิไปส่องดิ ไปส่องดิไป ส่องดิ เวนสายตาคุณด้วย
คิดเอาเองนี่ดีวะ
คุณจะไปไหนเนี่ยคุณกลัวผีไหม
ไม่
ผมรู้ว่าคุณกลัวนะ
ไม่ได้กลัว
คุณกลัวไหม
ไม่
ผมกลัวนะ
ก็อยู่กับไส้น้อยนี่
มันเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
นี่บ่ต้องหาไป
เอาไปใส่มา
โทรหาตู้มันไปหาเอเฉยเนาะ
เต้เฉย
ทีมห้องเนี่ย
ห่วยไปว่าเขาวางว่าได้ไปก็ลงเถอะไปหาที่นี่อยู่หน้าห้อง
เต้เฉย
โอเคครับ นะครับพี่ๆครับงั้น เดี๋ยวนุกไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีว่ามาหากันแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะครับพี่ครับ